IKAI IKAI
Akai.
IKAI。
คุณผู้ชมก็ไม่ต้องไปเชื่อสิ่งที่ Google เขาอ่านนะฮะ ซึ่งกูจะอ่านให้ฟังอีกทีหนึ่ง มันอ่านว่าอีตายทำไมผมถึงอ่านออกนั่นเหรอ เพราะว่าผมนั้นจบเอกญี่ปุ่นมาแบบสอบได้ N 0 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 ในโลกนี้ไม่มีใครทำได้เหมือนกูนะ โอเคมา เรามาตรงอะไรกับคลิปนี้นะเหรอ เพราะว่าคลิปนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่าอีตาย ว้าว ซึ่งเป็นเกมที่ผม เห็นผ่านๆมาเยอะแล้วว่ามันน่าจะเป็นเกมที่โคตรจะสมจริงชิบหายเลยนะฮะ เป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องแล้วก็เกี่ยวกับการปราบผีนั่นเองนะฮะ เดมอนนะฮะ อาจจะเป็นคิมิซึโนะยาบะก็ได้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ มีคาตานะด้วยคุณผู้ชมเห็นว่า <laughs> โอเคไม่เสียเวลานะฮะ ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับผมนะ ซึ่งมันไม่มีเวอร์ชันภาษาไทยที่กูอ่าน โอเคกูก็จะมั่วไปเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม โอเคผมก็ได้เข้าไป test ดูรอบนึงแล้วว่ามันน่ากลัวหรือเปล่า แต่ว่ากูก็ไม่ได้เล่นจริงหรอกนะ แต่ว่ากูแค่เข้าไปแบบแป๊บเดียวเอง โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการแบบเอาเปรียบกันกูจะ continue เริ่มใหม่แล้วกันนะ นี่หน้าตามิโกะของเรา
最も警戒心の強い村でさえ混乱が広まっている。
ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะถ้ากูแปลได้บางคำแล้วก็บางคำแปลไม่ออกนะฮะ
皆が悪霊のことを話している。まだ現れてはいない。彼らは気配を感じ取れる。
เล่นเอาเสพในเรื่องพอ
奴が探しているものを見つけてしまうのではないかと恐れて、私たちの世界に渡る。
โอเค กูว่า skip เลยดีกว่า เอ๊ะ
君宛ての手紙を受け取ったよ。
เมาส์เร็วมากคุณผู้ชม cursor เมาส์ นี่ก็เป็นการฝึกเขียนภาษาญี่ปุ่นในอีกรูปแบบหนึ่งอาจจะเป็นตัวคันจินะฮะ แต่ว่ากูไม่รู้หรอกว่ากู <laughs> ไม่เคยเรียนคันจิ <laughs> โอเค กูต้องมือนิ่งๆใช่ไหมนี่คุณผู้ชมในการเขียนตัวอักษรญี่ปุ่นมันต้องเขียนอย่างนี้ เริ่มจากซ้ายไปขวา แม่ที่จริงตรงนี้เราต้องเริ่มจากข้างบนแล้วก็ซ้ายซ้ายนะฮะ เริ่มจากซ้ายไปขวาได้ หรือว่าจะบนจากขวาช่างมันเถอะ
聞けないみたい。もう一回。
โมอีไกขออีกรอบนึง อ๋อเชดโอเคงั้นกูจะเริ่มจากข้างบนแล้วกันง่ายดี คุณผู้ชมก็อย่าลืมที่จะไปเขียนในชีวิตจริงด้วยคุณผู้ชมอาจจะได้ปราบผีในอนาคตนั่นเองนะ อย่าสั่นสิ นี่กูต้องมาเขียนนี่จริงๆแล้วนี่กูกลายเป็นมิโกะปราบผีจริงเหรอ เป็นไง ตัวอักษรแรกกับตัวอักษรเมื่อกี้แม่งไม่เหมือนกันคุณผู้ชม สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ ลายมือกู นี่คุณผู้ชม ค่อยๆเขียน เหมือนตัวอะไรวะจำไม่ได้อะคาตาคานะหรือเปล่า ช่างมาเถอะ นี่ไง
これで十分。
เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย อ่ะ ให้กูเขียนโดยที่ไม่ต้องมีเส้นปะเหรอ ไม่ใช่ คลิกขวาเพื่อออก อ๋อ ว้าว
神社を掃除しないと床を掃くことから始めよう。
โอ้ my god คุณผู้ชม กูขออนุญาตสักครู่หนึ่งกูจะปิด motion blur โอเค คุณผู้ชม motion blur ไม่มีแล้ว ว้าว โอ้โห เสียง น่าจะเป็นศาลเจ้าแล้วถูกแล้ว โอ้ ว้าว เยสเคเขาเปิดอย่างนี้เหรอ
ほうきはここにあると思う。
ห้ามเข้าเหรอ โอเคคุณผู้ชมนี่คืออะไรโคดามะฮะโคดามะคูดามะเหรอจิ้งจอกเก้าหางหรือเปล่าช่างมาเถอะคุณผู้ชมเราจะไม่อ่านเนื้อเรื่องเพราะว่าเราจะโซเลมั่วๆ
彼は大抵は他の男性とは違っているのだけど、
เอ๊ะ
その時は私に手をずっと洗濯してるのに少し薄くなっただけ。
คุณผู้ชมได้ความรู้หรือยังในการกวาด คือเดินซ้ายเดินขวาก็กวาดเสร็จแล้ว
お姉ちゃん遊ぼう。目隠しするの。
พี่สาว
私が言うまで始めないでね。
เอ๊ะ
十分。きつい？うん、大丈夫よ。
ไม่เป็นไรหรอก
念のため、指が何本だかわかる？
เอโต what the fuck
わ からないよ。2本？よし、待ってて。もう来てもいいよ。私についてこれるかな？
ชิปคือรัน
ついてこれないの？
โอ้ย
こっちこっち。
เร็วเข้าเร็วเข้าก็จีก็จีทางนี้
私はここよ。
คือแม่งมีวิ่ง อุ้ย วิ่งแบบล้มด้วยเหรอ
私についてこれるかな？不公平よ。目隠しを通して私が見えてたんでしょ？
แม่
直子、
No
もう行かなくては。
はるか、
ฮารุกะ
最後に会ってからずいぶん経つわね。
น้องชื่อโมอิโกะ
はあ、
น่าจะใช่คุณผู้ชม
汚れた洗濯物を取りに行かなくちゃ。それから暗くなる前に川に行かないと。
น้องคุยกับใครก่อน โอ้ my god กูไม่เห็นตัวเองคุณผู้ชม ถ้า quest ยังไม่เปิดก็คือนี่ห้ามผ่าน เปิดได้ด้วย เออช่างมาเถอะไม่ต้องปิด ขี้เกียจ โอเค กูลืมอ่านด้วยเมื่อกี้คุณผู้ชม เขาให้ทำอะไรก่อน อ๋อให้ออกมาทางนี้ได้แล้ว เย่ เราต้องมีมารยาทนะ คนญี่ปุ่นต้องปิดประตูทุกครั้ง ไม่มีอาจารย์ อาจารย์อยู่วิ่งเลย เอ๊ะ
1、2、3、4、5、6、7、8、9、10枚目のお皿はどこ？ 1、2、3、4、5、6、7、8、9、10枚目のお皿はどこ？
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องนับ เปิดได้ด้วย ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด <laughs> โอเค มันเกี่ยวอะไรกับเกมผีวะเนี่ย อะไรอะ ปีศาจล่มเหรอ ฮะ ตายแล้วเหรอ โอ้คุณผู้ชมกูอยากจะปิดเกมนี้ให้เร็วที่สุด กูไม่อยากเล่นต่อแล้ว รู้สึกกูจะขวัญเสียหรือไม่ก็หัวใจวายตายคาโต๊ะคอม
日が暮れてきたから
อ๋อให้เก็บผ้า
川に洗濯物を持っていこう。
ให้เก็บผ้าไปซักโอ้ my god กูเหลือจะเชื่อที่กูต้องมาซักผ้าในชีวิตจริงแล้วก็ซักผ้าในเกมด้วยงั้นเหรอ ถ้าไทยมาต้องบอกว่าถ้าไทยมากลับมาแล้วครับ
濁った水では服はきれいにならない。川に行こう。川に行くにはくぐり戸から出る方が早い。
โอเคกูจะเล่นมั่วๆไปนะคุณผู้ชมอย่าบอกนะกูต้องไปซักผ้าข้างนอก โอ้ my god puzzle อีกแล้วกูเกลียด puzzle คุณผู้ชมโอ้ my lost โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ต้องเอาตรงนี้ออกให้ได้ แป๊บหนึ่งนะขอใช้เวลาใช้สมองอันน้อยนิดในการคิดสักครู่หนึ่งไม่ได้เว้ยเราต้องให้อันนี้มันลงมา โอเค ฮะเลื่อนตรงนี้มาเลื่อนนี้มาแล้วก็เลื่อนฝั่งนี้ออกไป อ่าฮ่า ไม่ได้เห็นยากนี่หว่า โอ้ ใครมันมาเคาะประตูศาลเจ้ากูอยากตาย โอ้โหบรรยากาศโอ้ผู้ชมกำลังจะมืดด้วยโอ้ my god ขอนั่งทำใจสักครู่หนึ่งที่กูจะโดน jump scare โอ้คุณผู้ชมก็อย่าลืมที่จะดูจอใหญ่นะ เอ๊ะ ยักษ์เหรอน่าจะเป็นปีศาจที่มีแต่หัวนะฮะมันบอกว่าอยู่ทางนี้ งั้นเราก็ต้องไม่ต้องไปแล้วก็ไปทางที่มันไม่มีปีศาจแต่แม่งเสือกทางตันคุณผู้ชมกูอยากตาย นี่กูต้องไปทางปีศาจงั้นเหรอ โอ้ my god คุณผู้ชมกูออกจากจอแป๊บหนึ่งกูนั่งห่างๆกูจะหัวใจวายตายคาโต๊ะคอม <laughs> รีบซักผ้ารีบกลับดีกว่า
石を右側に進んで。
จะกบบัง ผมไม่เข้าใจว่าสมัยก่อนเขาแบบอยู่อย่างนี้ได้ไงอ่ะอยู่ในศาลเจ้าแบบมืดๆอย่างเงี้ยไม่กลัวเหรอ เขาน่าจะไม่กลัวแหละ
見ざる。
มันต้องไปที่ซักผ้าหรือเปล่า กูโชคดีจังเลยเจอทางแสงสว่าง
岩を左に、井戸を右にして、右に進んで。
นี่คืออะไร ไม่ใช่ที่ซักผ้าเหรอโอ้ my god คุณผู้ชมกูหลงทาง
父が傘の修理をして養っていた当時は、あまりお金がなかったの。
คุณผู้ชมเหมือนกูจะเดินอ้อมโอ้ สงสัยแม่งต้องมีทางเดียวนั่นแหละก็คือทางอีกทางหนึ่งฝั่ง ขวามือหรือเปล่า คือแม่งบอกทางแต่ว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลย <laughs> กูอยากตายโอ้ my god เหลือจะเชื่อ ผมว่ายังไงแม่งก็ทางนี้ว่ะ ซ้ายหรือเปล่ายังไม่เคยไปเลย โอ้ my god กูอยากจะกระทืบคนที่เอาป้ายมาปักอย่างนี้จังเลย คุณผู้ชม กูต้องเดินเลาะมั่วๆตัวซั่วดูโอ้ my god แล้วกูก็วนกลับมาที่เดิม นี่ เจออะไร
ここで何かが起きている。
นี่มันอะไรกันพิธีกรรมอะไรบางอย่างเลือดโคตร จะเสมือนจริงมากเย่ต้นไม้มีเลือด เอื้อมีดบาดมือ What the fuck มีรางวัล
どんな化け物だか知らないけど、
quest ปลดล็อกอย่างนี้แสดงว่ากูต้องเจอยักษ์แน่นอน
私を探していたのね。冥界の扉を開くために神々の血が流された。
บรรยากาศก็เปลี่ยนไป
だから誰かがこの騒動に終止符を打つまで何百もの魔物が現れる。一体どうしろっていうの。私一人よ。一人ぼっち。神社に戻って守る責任がある。
What the fuck Oh my god เสียงไอตัวนั่นแน่ๆตัวที่มันกระโดดดึงดังดึงดัง ไฟวิญญาณ โนจูคุบิโนจูคุบิ โนจู คุบิ น่าจะอ่านว่าโนจูคุบิ รีบกลับดีกว่าฮะ กูช็อกตายแล้วคุณผู้ชมไอ้เหี้ย อยู่ๆแม่งกระโดดมาไอ้ควาย นี่มันหมวกท่านอาจารย์นี่นะ ไอ้เหี้ยไม่เอาแล้วนะเจอแบบเมื่อกี้นี่ไม่เอาแล้วนะ หวังว่ามึงคงไม่โดดลงมา อีกนะ ไอ้เหี้ยคุณผู้ชมกูระแวงไปแล้ว แม่งทางตันคุณผู้ชม กูว่าขากลับนี่แหละแม่งเจอ ไอ้เหี้ยไม่อยู่ดีๆมีดบาดมือแล้วก็แบบวูบไปเลยอะมีเหรอคนที่จะเป็นแบบนี้มีเหรอ
石門が神社に通じている。
ผมว่าแม่งทางนี้แหละทางกลับ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เหี้ย โอ้ my god มึงจะมาทุกๆนาทีไม่ได้นะ
このお守りは壊れている。神はいなくなり、怪物や幽霊、霊魂に乗っ取られた。
ปีศาจอะไรอะ กระดาษแม่งขาดคุณผู้ชม มึงมาดิ มา เงยหน้าดูอย่างนี้เลยมา มาดิ โอ้ my god ปีศาจที่ชอบเผาไฟ อิโนะคามิคากุระ มันจะเป็น puzzle ให้เราเล่นนะ อ๋อจริงด้วย คุณผู้ชม แล้วไฟแม่งไม่ดับให้กู ว้า แล้วกูก็โดนเผาตาย มันมีทางเดียวที่ไปได้ทางนี้ โอเค เราต้องอ้อมมาทางนี้ เย่ มาดิ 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 ซ้ายขวา ซ้ายดีกว่า โอ้ย อะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้ อยู่ตรงกลางไม่ได้ด้วย คือต้องรีบวิ่งเหรอ มีระเบิดตรงนั้นกับตรงนี้ จริงด้วยคุณผู้ชมเราต้องรีบวิ่งว่ะ มาไอ้สัตว์ กูจะเข้าบ้านและเข้าศาลเจ้าแล้ว ไม่ได้เดงนะ
私を助けようとしてくれる鶴はいましたか？
ขนนกวัตฟัก
怖くて逃げていったのです。
โอ้โห ประตูเซเว่นเลยนี่หว่าโอ้โหแหลกอย่างนี้โหลดผีแน่เลย
この壁の中に邪悪なもの、
เหมือนน้องบอกจะให้หาวัตถุต้องสาป
どこかに呪われたものがあるはず。
งั้นเหรอ
見つけないと。
งั้นฉันจะเป็นคนปัดเป่ามันเอง เราต้องสวมบทเป็น อ๋อเชิดเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้อาจารย์แม่งปิดบ้านหลอกลูกศิษย์ฮัลโหล วัตถุต้องสาประดับไหนอะระดับพิเศษหรือเปล่าอยากเจอระดับพิเศษจังเลยอะครับให้หาวัตถุต้องสาปโอ้ my god
正しいお祈りの仕方が書いてある。まずは賽銭箱にお金を入れて、それから鈴を鳴らして祈りを捧げて。
อ๋อ ต้องหาเหรียญก่อนเหรอ มันจะมีวัตถุต้องสาปแถวนี้ ใครมาซุบซิบนินทาอะไรกันตรงนี้ มันคือวัตถุต้องสาป เปิดไกลๆเลย กูเปิดไกลๆเผื่อแม่งจำสแกร์กูคุณผู้ชม อึ๊บ ไม่มี ช่างมาเถอะ ในนี้มีวัตถุต้องสาปคุณผู้ชม แม่งสวดมนต์อยู่ โอ้ my god กูว่าไปสำรวจชั้นบนก่อน
この鏡に見覚えがない。
กระจกแตก
持ち主がここにいるに違いない。苦しみの魂の破片。
โอ้ my god นี่ไงเหรียญ
不必要な投影のせいで望まないアイテムになる。
มิโกะไม่ใช่มิโกะวาราบิ วาราบิฮิเมะ ไม่รู้อะพูดไปมั่วๆ เหรียญไปโยนใส่ เหรียญโยนใส่จ้า โยนไม่โดนด้วย นี่ไง ขยาว เอาละคุณผู้ชม เฮ้ย ต่อจากนี้ไปผมจะทำการปัดเป่าแล้วนะ กลางอาณาเขต ใจเกเร ใจเกเร นี่คือการปัดเป่าคำสาปนะครับคุณผู้ชม
仮面に悪霊を封じ込めるためにお札を作らないと。書斎に筆があるはず。
คุณผู้ชมก็อย่าลืมที่จะเอาไปทำในชีวิตจริงของคุณผู้ชมด้วย ถึงคุณผู้ชมจะไม่ใช่โกโจซาโตรุก็เถอะนะ เช เอ๊ะ โอเค เปิดออกมาอย่างนี้ อ่าฮะ กูรู้เลยแม่ง โอเคครับผมนะ สำหรับคุณผู้ชมที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ผมจะตัดเป็น chapter chapter เป็น EP EP แล้วกันนะฮะสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP แรกแล้วกันนะ ก็ขอหยุด ไว้เพียง โอ้โห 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 เสียงแม่งมาก่อนแล้ว ส่วนนี้ก็อัดมายาวพอสมควรแล้ว เดี๋ยวตัดเป็น part เป็น part ไปดีกว่านะครับผมนะ ก็ไว้เจอกันใน part 2ครับผม